เราจะมารีวิวไทรทันนะครับปี 2017 นะครับ ตัวนี้รถใช้งานมาประมาณเดี๋ยวดูเลขไมล์นะครับ นี่นะครับ 82,803 กิโลนะครับรถใช้งานประมาณ 3 ปีนะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับตัวนี้นะครับพวงมาลัยก็ multifunction นะครับ เป็น push start นะครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับกระจกนะครับ แล้วก็ไฟหน้านะครับสามารถปรับสูงต่ำได้เวลาเราบรรทุกของนะแล้วก็ ตัวนี้ไม่มีตัวล็อกรถแบบตรงปุ่มตรงนี้นะครับจะเวลาล็อกรถเราทั้งหมดเราจะล็อกที่ตัวนี้นะครับแต่ปกติแล้วรถเวลาวิ่งเกิน ประมาณ 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อันนี้จำไม่ได้นะแล้วมันก็จะล็อกให้อัตโนมัติเลยนะครับ ส่วนกระจกนะครับของคนขับจะเป็นออโต้นะครับ ส่วนของผู้โดยสารนะครับจะเป็นแบบขึ้นลงธรรมดานะครับอันนี้จะขึ้นลงออโต้นะครับ รถใช้งานมา3ปีนะครับวิ่งไป 80,000 กว่าโลนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังนะครับเกียร์ออโต้นะครับ แล้วก็หน้าจอนะครับที่รีวิวไปแล้วก็ ใช้งานยังไงนะครับบ้าง ก็จะมีพวก เชื่อมต่อบลูทูธนะครับใส่ CD วิทยุได้นะครับ เชื่อมต่อ USB iPod นะครับ แล้วก็นี้จะเป็นช่องเก็บของนะครับ ก็จะมีวางแก้วน้ำ2แก้วนะครับเป็นออโต้นะครับ ตัวนี้5 speed นะครับ5 speed พวงมาลัยก็จะมีพวก cruise control นะครับล็อกความเร็วนะครับ แล้วก็เบาะนั่งนะครับ ปรับสูงต่ำได้นะครับแล้วก็เลื่อนเข้าเลื่อนออกได้พวงมาลัยปรับได้4ทิศทางนะครับ ตัวนี้เป็น4ประตูยกสูงนะครับ ให้ดูล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กเป็น 24565R17 นะครับ ไทรทันพัดนะครับตัวนี้ก็จะมีกล้องมองหลังนะครับ นี่รถใช้งานมา3ปีก็ยังใช้งานได้ปกติไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับตัวไทรทันตัวนี้ เข้าศูนย์เช็คระยะตามปกตินะครับ นี่เป็นด้านหน้านะครับ เครื่อง181แรงม้านะครับเป็นเครื่องไมเวก ดีเซลนะครับ ตัวรถนะครับ เรากุญแจเราเก็บไว้ที่กระเป๋านะครับ เราสามารถเปิดปิดได้ตัวนี้ได้นะครับ แต่เรายังไม่ปิดตัวนี้มันก็จะไม่ล็อกให้เรานะครับ เราปิดให้ไฟมันดับนะครับ แล้วเวลาเราลงรถปุ๊บ เรากดปิดได้เลยนะครับ กระจกมองข้ามก็กระจกมองนะครับ ข้าง ก็จะพับอัตโนมัตินะครับ เวลาเรากดเปิดปุ๊บ ก็จะกางออกอัตโนมัตินะครับ ไฟเลี้ยวก็จะมีด้านที่ตัวกระจกนะครับด้วย มาดูภายในกันอีกรอบนะครับ นี่ แอร์เป็นแบบออโต้นะครับ แต่ไม่เป็นอิสระซ้ายขวานะครับ เวลาเรากดออโต้นะครับ แล้วเราก็ ตัวนี้เป็นตัวพัดลมนะครับแต่ที่ไม่ให้ ลมภายนอกไหลย้อนเข้ามานะครับ ถ้าเราจะเปิดออโต้นะครับ อย่างตัวนี้เราปิดเปิดก็ได้นะครับ อันนี้เราปรับด้วยมือนะครับ อันนี้เรากดออโต้เนาะ เราปรับอุณหภูมินะครับ แรงดันลมจะทำงานให้อัตโนมัตินะครับ ตัวนี้ช่องเก็บของก็จะเป็นแบบ นี้นะครับ มันจะ ลงมาแบบนุ่มนวลนะครับ รถใช้มา3 ปีแล้วนะครับ สิ่งที่ไม่ชอบเลยก็ จะติตรงไหนดีล่ะ แต่สิ่งที่ชอบก็คือพวกพละกำลังนะครับ พละกำลังของรถยนต์นี่ค่อนข้างตอบสนองได้ดีเวลาเร่งแซงนะครับ เราอาจจะไม่ได้ใช้ความเร็วมากนะครับ เวลาเราขับนะ แต่เวลาเราไปต่างจังหวัดเดินทางไกล เราต้องใช้ แรงม้านี่แหละ แรงม้าแรงบิดเป็นตัวเร่งแซงนะครับ มันก็เลยทำให้รถยนต์ที่มีแรงม้าเยอะแรงบิดเยอะๆอย่างนี้ก็ ค่อนข้างดีเวลาเร่งแซงนะครับเวลาพวกแซง10 ล้ออะไรอย่างเงี้ย18 ล้อยิ่งสบายใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูภายนอกกันบ้าง แล้วกดปิดก็กดตัวนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องยนต์ดีกว่านะครับ อันนี้จะเป็นตัวฝาถังน้ำมันนะครับ แล้วด้านนี้จะเป็นเปิดเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ไมเวกนะครับ คีนดีเซล 181 แรงม้านะครับ นี่เครื่องยนต์ไม่ได้ล้างนะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับ ปิดก่อนนะครับ คันนี้ผมได้ไปเชียงใหม่มาไปขึ้นดอยมานะครับดอยสุเทพ เหมือนเวลาผมขี่อเมร่าอีกคันหนึ่งนะ เวลาเราขึ้นเขาเนี่ยรู้สึกอืดมากเลยแต่ตัวเนี้ยขึ้นเขาหรือทางลาดก็ไม่ทำให้รถมันแบบแรงตกนะครับ พอเราลงเขาผมก็จะใช้ตัว cruise control ช่วยแล้วก็ตัว นี่นะครับเดี๋ยวจะพาไปชม นี่นะครับ เป็นบวกลบนะครับ แต่จะไม่มีที่ Paddle Shift ให้ไม่มีให้นะครับตัวนี้ รถใช้งานมา3ปีก็ยังไม่ได้เจอปัญหาอะไรกับรถไทรทันตัวนี้นะครับยังไม่ได้เจอปัญหาอะไรนะ นี่นะครับบรรทุกผมเคยบรรทุกของแบบเต็มขึ้นหลังคาเลยนะ ก็อาจจะทำให้รถมันแบบรู้สึกได้ว่ามันหนักแล้วก็ มันอาจจะอัตราเร่งกันช้านิดนึงนะ เพราะรถมันหนักขึ้นเยอะนะครับผมบรรทุกเยอะเลยนะครับ เวลาบรรทุกของเยอะๆมันก็ทำให้หน้าเราเชิดแต่เชิดไม่ได้เยอะนะ เชิดไม่ได้เยอะนะครับ ก็จะเป็นปรับไฟเอานะปรับไฟเอาตรงตัวนั้นนะครับให้มัน ต่ำลงมานะครับเพราะไฟเวลาเราขี่รถมันจะเชิดขึ้นนะครับ3ปียังใช้ดีอยู่นะครับยังใช้ดีอยู่เลยนะครับ ก็เข้าศูนย์เช็คระยะปกติ สลับยางถ่วงล้อปกตินะครับ มีกล้องมองหลังด้วยนะครับ ก็มีประโยชน์นะผมว่ากล้องมองหลังแต่ถ้าให้ดีแบบ มันควรมีแบบ ควรมีเซ็นเซอร์ด้วยนะครับเพราะว่าเราบางอย่าง มันจะร้องเตือนเราก็จะดีอย่าง ผมว่าไม่ใช่ว่ามีกล้องมองหลังอย่างใดอย่างหนึ่งหรือว่ามีเซ็นเซอร์อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าให้มาทั้งสองอย่างได้ก็โอเคนะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องที่เปลี่ยนไปก็จะมีตัวนี้ครับที่ปัดน้ำฝน นี่ รถผมจอดตากแดดนะครับ ก็เลยประมาณนี้ แล้วก็เวลาทำความเร็วเนี่ยทำได้ดีมากนะครับทำได้ดีมากเวลาชูดออกตัวหรือเวลาเราเร่งแซงนี่โอเคเลยนะครับกับเครื่องยนต์181แรงม้านะครับแล้วก็ ผมว่าเวลาบรรทุกนะยิ่งทำให้รถมัน firm ขึ้นนะครับเวลาบรรทุกนี่รถ ผมรู้เลยว่าขี่ความเร็วเนี่ยค่อนข้างโอเคนะครับ เวลาบรรทุกให้มันหนักหน่อยนะ รถอันนี้เป็นรถเดิมๆนะครับผมว่าเดิมๆก็ขี่โอเคเลยนะครับตัวไทรทันนี่ ยางเวลาบรรทุกก็เติมประมาณ40กว่านะครับรถผม ตอนนี้มือสองก็น่าจะประมาณ 500,000 กว่าบาทนะครับ 500,000 600,000 นะ ก็ยังน่าเล่นอยู่นะครับ หรือเป็นตัวหน้าใหม่ก็น่าเล่นนะครับ เพราะก็เครื่องเดียวกับตัวนี้นะครับ เครื่องเดียวกันนะครับ หน้าก็แล้วแต่ความชอบนะครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างหลังอีกทีนะครับ อาจจะรกนิดนึงนะครับ ข้างหลังรกนิดนึงนะครับ เบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะครับ แล้วก็ด้านหลังจะมีตัวที่พักแขนด้วยนะครับ แล้วก็สามารถใส่แก้วน้ำได้นะครับ ด้านหลังตรงนี้ก็จะใส่ของได้นะครับ แล้วก็จะเป็นพวกนี้นะครับ ใส่ขวดน้ำได้สบายๆนะครับ แล้วก็ตัวข้างหลังเปิดตรงนี้นะครับ เปิดตรงนี้ งัดมานะครับ ข้างหลังก็จะมีที่เก็บของให้แบบนี้นะครับ มีพวกแม่แรงนะครับ ที่แถมมาให้ แล้วก็ตัวนี้นะครับ นี่ภายในเป็นแบบนี้นะครับ ผมว่าถึงทุกวันนี้ก็ยังน่าใช้อยู่นะครับ ตัวนี้ถ้าหาเล่นมือสองก็โอเคนะครับ หรือถ้าใครไม่ชอบมือสองก็เล่นตัวหน้าใหม่ไปเลยนะครับ เล่นตัวหน้าใหม่ไปเลย พวงมาลัยนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ปุ่มเพิ่มลดเสียงก็อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ก็เป็นก้านไฟเลี้ยวนะครับ ปุ่มสตาร์ทก็มีให้ครบนะครับ ค่อนข้างมีให้ครบนะครับ สรุปก็คือใช้มา3ปีผมยังไม่เคยเจอปัญหาอะไรกับรถคันนี้นะครับ ยังไม่มีปัญหาอะไรเลย ก็เข้าศูนย์ปกติอะไรแบบปกตินะครับ ก็ค่อนข้างใช้ดีโอเคเลยนะครับ เป็นรถที่ดีคันหนึ่งนะ มือสองก็ราคาตอนนี้ก็ราคาโอเคแล้วนะครับ หรือว่าตัวหน้าใหม่ก็สวยนะครับ ผมว่าเอามาแต่ง เปลี่ยนล้อก็สวยเลยนะครับ ผมมองเห็นบางคนใส่ พวก crash bar พวก roll bar นี่ก็สวยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนล้อให้ใหญ่ขึ้น หรือแต่งเป็นแนวออฟโรดก็ได้อยู่นะครับ นี่เป็นแม็กเดิมล้อเดิมนะครับ ใช้4ปีโอเคใช้มา3ปีโอเคนะครับ ตัวนี้ไม่มีปัญหาอะไรเท่าที่ขี่มานะครับ แล้วก็รถค่อนข้างดีสมรรถนะดีนะครับ อัตราเร่งดีเวลาบรรทุกของก็หน้าไม่ได้เชิดมากนะครับ แต่ไฟอาจจะชี้ไปขึ้นไปทำให้แสบตาคันหน้า แล้วก็ปรับไฟลงได้ เพราะตัวนี้มีตัวให้ปรับไฟลงนะครับ เวลาขึ้นเขาอัตราเร่งดีนะครับ อัตราเร่งดีเข้าโค้งดีนะครับ ค่อนข้างคมนะ ขี่เร็วๆนี่ผมขี่เหยียบ 160 170 อะไรอย่างนี้มันก็ทำความเร็วได้ดีแบบ ความเร็วมันกวาดแบบแป๊บเดียวนะครับ อัตราเร่งมันค่อนข้างดีนะ จังหวะแซงหรืออะไรอย่างเงี้ย ค่อนข้างดีเลยนะครับ แล้วยิ่งบรรทุกของข้างหลังหน่อยนิ่งใหญ่เลยนะครับทำให้แบบ ช่วงล่างมัน firm ขึ้นนะครับ เพราะมันเป็นรถแหนบเนาะมันใช้แหนบนะครับ ยังไงท่านที่สนใจก็หาซื้อกันมาได้นะครับ หรือเล่นเป็นตัวใหม่เลยนะครับ หน้าตาก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ก็จะหล่อขึ้นดุขึ้นนะครับ พวกลายล้อไฟข้างหลังอะไรนี้จะเปลี่ยนใหม่ภายในก็จะเปลี่ยนใหม่บ้างนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมมีคลิปอะไรใหม่ๆเดี๋ยวมาลงให้ชมกันนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ